And told me that it's called free.
เดี๋ยวถือไนกี้ให้นะครับ
I wanna touch everything.
ไป ด้วย
I wanna get a kiss from myself.
เอาไว้พอดี
I wanna touch everyone. And told me that it's called free.
เอาไว้พอดีผมในปลาไม้ เบาแย่
Hear the night storm young. Feel my soul right.
เดี๋ยวลูก เออสวัสดีครับแต่ว่า
หนังโมกันทุกเลย
ลองดิลองดิ
เอาไปไว้เลยนี่
มาลองดิ นั่น หมายเท้า
อะไรน้อยมาจากไหนกันเดียว
เนี่ยหน่อย
ไหนวะทำไม มาถึงบ้านมึงไงหนัง
ฮะ
โม
ดีเมื่อนะแกพอได้มีเพื่อนโมมั้ง
หนังโมมั่งมั่งบางทีกินน้ำร้อนไม่ลงมาโลเลยนี่
ลองเล่นนั่นไป ก็ไม่ ไอ้นั่นให้เร็ว
โอเคนะ
ลองเล่ลองเล่นี่ปรับได้นี่ปรับระดับได้ แกเอาเองเลย ไม่กิ๊กตอดดำ
แล้วว่าจะเน้นมาเออ
มาให้ก็ว่าให้แกว่าเอาไข่เค็มไหม
แต่ว่า
เอ้ว่ามันเย็นจะนอนอยู่
อ๋อ
ยาวเลย โตเลยนี่ลงมาดา
แล้วมันเลือดแล้วมันตัน
เดี๋ยวไม่ปนันบอกว่าเลย
เห็นแล้ว อันนี้บอกว่าอันนี้บอกว่า
บอกว่านี่บอกว่านี่บอกว่าเลย
ครับ
ได้แต่นั้น
เรามานั่งประจำเลยมาเลยนี่ตัวกัน เดี๋ยวมาเลย
ลองเล่ลองเล่
อ๋อนี่ปรับได้ซึ่งได้ทำได้
ปรับได้ทุ่งได้ปรับได้หมด
เยี่ยมเลย
ลองเล่ดิลองเล่ว่าปรับได้กันนั่นไหนว่าจะลองเท้าเล่แล้วก็ปรับไป นั่นน่ะกดปุ่ม
นั่นแหละไม่ก็ตุ้มได้
นี่ไม้นี่กดปุ่มกดปุ่มมันเลยก็รูดเลย ไม่กดปุ่มก่อนนี่กดปุ่มนี่นี่กดปุ่มนี่ กดนะ ไม่ใช่
นั่นแหละผมมานะผมตัวนั้นก่อนนั่น
นี่ปุ่มนี้ปุ่มนี้ กดแต๊กตั้งแต่กี่รูดไอ้นี้
รูดลงไป
รูดลงไปอันเลย
นั่นเดี๋ยวลังการนู้นรูดกลับเลย
ตั้งแต่ กดรูดกดรูด
ก็รูดขึ้นวนนู้นกลับแล้ว
ลองเล่ตา
เดี๋ยวมาเลย
ไม่พี่ลองเล่เดี๋ยวผมกดให้ท่านลองยื่นคำอะไรก็น่าได้ระดับไหน
ลงมาได้ เอาไปแล้วอะไรเนี่ยถูกว่าไงกันมันนั่น
ถ้าไม่ใช่ถ้าว่าไม่ได้ก็เรียกปรับเราปรับรูดไอ้ทุ่งขึ้นไปเลย
ได้
เอาไว้พอดีอะ
ครับนี่มันพอดี
พอดีนะ
ครับ ได้นี่ ได้พอดีเลยนี่
ชอบไหมชอบไหม
ชอบ กับผม
มือริดไอ้ว่าชอบ
ว่านแน่
แต่ของไม่ เดี๋ยวซื้อไนกี้ให้ตะกร้างเหรอเดี๋ยว ต่อไป ลองเลยด้วยอีนั้นเลยได้ไหม ได้ไหมเอาไว้พอดีเลยไม่เวลาพี่กำไอ้นี่ เออ เอาไว้พอดี ปรับได้ เบาจ้ะ